คือพี่แอฟเขาเป็นคนที่น่ารักอะครับ แล้วเราก็เหมือนกับเออมีคุยกันติดต่อกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่แบบเอ่อแล้วเขาจะเป็นคนเอ่อ
อืม
เวลามีอะไรก็จะมาถามเราแบบเรื่อง acting อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางทีที่ผมรู้สึกว่าเอออยากชวนพี่แอฟไปทานข้าวจังมีเรื่องอยากปรึกษา ก็ก็พาเขาไปหมายถึงว่าก็ก็ก็ไปทานข้าวด้วยกันครับ
อืม
คือเรามีคุยกับพี่เขาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ผมก็เลยเสนอตัวว่าเอองั้นเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวหาบัตรให้เพราะผมเป็นศิษย์เก่าที่นู่นแล้วผมก็เลยเดี๋ยวผมไปช่วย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 ดูแลให้ละกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืมๆ อา อืมเราก็เป็นฝ่ายจัดแจงให้เขา <chuckles>
ใช่ใช่แล้วก็ <laughs> แล้วก็เลยอ่าหาตั๋วให้แล้วก็ไปไปด้วยกันครับ ก็รู้สึกโชคดีมากๆครับที่ได้รู้จักกับพี่แอฟครับ
อืม
อย่างช่วง
อืมก็ถ้าเกิดชีวิตจริงคุณจิ้นได้ผมหมาย
<laughs> คุณ
<laughs>
อย่าหยุดหายใจลูก
เออเออ
<laughs> ผมหมายถึงว่าคิดว่าก็น่าจะในในละครก็อาจจะจิ้นได้ไม่ยากครับ
แล้วตอนนี้คนที่เขาเชียร์เราลุ้นเรากับพี่แอฟก็คือแบบนนกุลก็ไฟเขียวเนาะ
เออ
ครับครับดีดีมากๆครับ
อืม คือเขาแซวกันเรื่องเรากับพี่แอฟเนาะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
อืม
เออ
ครับก็เอ่ออย่างจริงๆคืออย่างที่พี่แอฟบอกเลยครับก็คือเราต่างคนมีซีรีส์ด้วยกันแล้วเราก็เอ่อ
จ้ะ
แล้วหลังจากเล่นซีรีส์จบเนี่ยเราก็ยังมีเขาเรียกไงนะคือพี่แอฟเขาเป็นคนที่น่ารักอะครับแล้วเราก็เหมือนกับเออมีคุยกันติดต่อกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่แบบเอ่อแล้วเขาจะเป็นคนเอ่อ
อืม
เวลามีอะไรก็จะมาถามเราแบบเรื่อง
อืม
acting อะไรอย่างเงี้ยครับหรือบางทีที่ผมรู้สึกว่าเอออยากชวนพี่แอฟไปทานข้าวจังมีเรื่องอยากปรึกษาก็ก็พาเขาไปหมายถึงว่าก็ก็ก็ไปทานข้าวด้วยกัน
อืม แต่เหมือนมันมีคลิปหนึ่งที่ออกมาเนาะ เดินกับปีใหม่ด้วย อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คนก็ อุ๊ย น่ารักจัง
เออ
<laughs> อ่าคลิปที่มหิดล
เลย
ใช
สนามสิทธาคา
เออ
่
รก็อ่า เอ่อคือผมอะอย่างอย่างที่พี่แอฟพูดเลยครับเหมือนเหมือนทุกอย่างก็คือ
อืม
หนึ่งคือเราเป็นศิษย์เก่ามหิดลแล้วเหมือนกับว่าพี่แอฟเขาเอ่อเหมือนเหมือนได้ยินมาว่าเออมหิดลเขามีจัดงานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเป็น
อา อืม
Beauty and the Beast เนาะก็เหมือนกับเด็กๆจะชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็คือเรามีคุยกับพี่เขาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วผมก็เลยเสนอตัวว่าเอองั้นเดี๋ยวผมอะเดี๋ยวหาบัตรให้เพราะผมเป็นศิษย์เก่าที่นู่นแล้วผมก็เลยเดี๋ยวผมไปช่วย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 ดูแลให้ละกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม อือๆ อา อืมเราก็เป็นฝ่ายจัดแจงให้เขา <chuckles>
ใช่ใช่แล้วก็ <laughs> แล้วก็เลยอ่าหาตั๋วให้แล้วก็ไปไปด้วยกันครับ
เออ อืม
ใช่ใช่ใช่
จริงๆแปลว่าพอเราได้ร่วมงานกันก็เลยเหมือนสนิทกัน
ใช่ใช่ก็ก็รู้สึกโชคดีมากๆครับที่ได้รู้จักกับพี่แอฟครับ
อืม อืม
อย่างช่วงข่าวที่ออกมาที่เขาแซวๆกันน้องนนท์ได้คุยกับพี่แอฟไหมครับว่าแบบเฮ้ยกระแสเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
คุยคุยคุยครับก็รู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่เอ่อ
เออ
เขาเรียกไงนะถ้ามันถ้ามันทำให้คนดูมีความสุขได้เราเราก็ยินดีมากๆแล้วก็
อืม
ฝากติดตามละครพวกเราด้วยนะครับ หารักด้วยใจเธอ
<laughs> จริงๆเออ
Find Yourself นะครับ
จริงๆเครียดกับกระแสที่มันออกมาไหมเพราะเออเราก็ต้องแสดงละครแบบในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอืมมันอาจจะถูกจิ้นกับ
อ๋อ ไม่เครียดเลยครับไม่เครียดเลยผมผมมองว่ามันเป็น ด้านบวกเสียด้วยกว่าด้วยซ้ำเนาะเวลาเราเห็นเขาเอ่อแฟนๆจิ้นกันเอ่อชอบเคมีที่เราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่
อืม
เอ่อ ให้เห็นชัดแล้วว่าเออถ้าถ้าละครเรา on เนี่ยเออมันจะมันมันก็คงจะดีเนาะมันก็คงจะออกมาดีแหละแล้วก็ด้วยด้วยความที่เอ่อจริงๆมันไม่ใช่แค่ผมกับพี่แอฟหรอกครับผมว่าพี่แอฟเล่นกับคนไหนก็เคมีพุ่งกันหมดแหละเพราะพี่เขาเป็นคนที่
อืม เออ
อ่าค่อนข้างเปิดเปิดกว้างเนาะแล้วก็อ่าแสดงดีครับ
อืม ไม่งั้นถามระหว่างที่ร่วมงานมาพี่เขาเป็นคนยังไงเป็นเหมือนที่เราคิดมาว่าหลายคนมองว่าพี่แอฟเป็นคนนิ่งๆเรียบร้อย
เออ
ครับ
แต่พอได้ร่วมงานแล้ว
ก็เรียบร้อยแต่ว่าเรียบร้อยน้อยกว่าที่ผมคิดไว้
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้นนท์ต้องต้องขยายคำ
เป็นไงเป็นไง
<laughs> เรียบร้อย
นี้พี่ค่ะ
แตก
เรียบร้อยไม่สสสรุปคือยังยังถือว่าเรียบร้อยมากๆ
ดี เออ อ่
แต่น้อยกว่าที่ผมคิดไว้
อยู่ครับแต่นอกจากที่ผม
า
คือ
คิดไว้คือเหมือนกับเขาจะมีเล่นมุกอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไม่คาดคิดว่าเขาจะเล่นมุกอย่างนี้หรือ
อ่า
เออ
ว่าการกินอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้คาดคาดคิดว่าเออเวลาเวลาเขากินอาหารปกติอ่ะเขาก็จะกินแบบกินกินข้าวปกติโทษครับ
เออเออ
กินกินข้าวปกติเขาจะกินแบบคำเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นของหวานปุ๊บก็จะแบบ
อืม
เข้าไปแล้วผมมันก็เป็นมุมน่ารักน่ารักที่เราเห็นแล้วเรา
เออ
ที่ตกใจว่าไม่คิดว่า
รู้สึก เออเขาแบบโอ้เขาชอบกินของหวานขนาดนี้เลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออแสดงว่าพี่แอฟมีเรื่องเซอร์ไพรส์เราเยอะเหมือนกัน
มีมีเยอะครับ
เออ
เออหลายคนมองว่าเขาเป็นคนแบบช้าๆแบบจะมองก็ค่อยๆเหลือเป็นงั้นไหม
ครับผม ก็จริงครับ <laughs> เรื่องจริงครับใช่แต่ผมว่ามันเป็นอ่าบุคลิกที่ที่เป็นที่เป็นตัวเขามากๆเป็นเอกลักษณ์ที่น่ารักครับผม
<laughs> แปลว่าอันนี้จริง เออ
จริงๆย้อนกลับไปวันก่อนที่จะร่วมงานกันคิดว่าเราจะปรับจูนกับเขาได้เพราะว่าด้วยความที่มาคนละศาสตร์กันเลยนนท์ก็ไปซีรีส์เขาก็มาละครจ๋าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับคือคือส่วนตัวคือพอซีรีส์เรื่องหารักด้วยใจเธอมันยังคงเป็นแนวซีรีส์อยู่เนาะ
อืม
ตัวผมอาจจะยังค่อนข้างคุ้นชินแต่ตัวพี่แอฟอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องปรับปรับเข้าสายนี้เยอะเพราะฉะนั้นมันเลยมันเลยมีความแบบ เราอาจจะมีให้คำแนะนำพี่เขาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายพอตอนเวิร์กช็อปมันก็มันก็ข้างออกมาสบายอะไร
อืมแต่ตอนนี้หลายๆคนก็ยกให้เราเป็นแบบเคมีสาธารณะเลยจิ้น
อืมอย่าง
อ๋อ
หลายคนมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ขอบคุณมากๆครับก็หวังว่าจะติดตามผลงานผมทุกๆเรื่องแหละครับก็ไม่ใช่แค่เรื่องหารักด้วยใจเธอ
อืม อืม
แล้วถ้าอย่างในซีรีส์กับพี่แอฟนี่คือคนดูเตรียมจิ้นได้เลยไหม
อืมก็ถ้าเกิดชีวิตจริงคุณจิ้นได้ผมหมาย
เออ อย่าหยุดหายใจลูก
เออเออ
<laughs> ผมหมายถึงว่าคิดว่าก็น่าจะในในละครก็อาจจะจิ้นได้ไม่ยาก
เออ
แล้วตอนนี้คนที่เขาเชียร์เราลุ้นเรากับพี่แอฟก็คือแบบนนกุลก็ไฟเขียวเนาะ
ครับครับดีดีมากๆครับก็ก็หวังว่าจะอ่าจิ้นในชีวิตจริงแล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ด้วยนะครับผม
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ